บันไดนี้ขึ้นแล้ว
ขึ้นขึ้นได้ค่ะขึ้นได้
ไม่หัก
ไม่หักไม่หัก
ยังไม่ได้ประกันชีวิตนะ
หนู ค่ะค่ะ
ได้ ขึ้นไปดูได้ไหม
ค่ะค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ขอใส่รองเท้าขึ้นไปถอดข้างบน
ถ้าเดี๋ยวนะคะหลวงพ่อเขาจะนอนชอบนอนถอดเสื้อหลวงพ่อขึ้นไปก่อนหลวงพ่อขึ้นไปก่อนเลย
อ๋อ อ๋อไม่ไม่ไม่ลงก่อนลงก่อนเดี๋ยวโยมลงก่อน
ค่ะ
ถ้านอนถอดเสื้อจะมาถอดลงก่อน
ไม่ใช่ <laughs> จ้ะเขาชอบใส่กระโจมอกผู้หญิง เขาร้อนนะคะค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้โยมก็ขึ้นก่อน เดี๋ยวให้โยมก็ขึ้นไปก่อน แล้วนี่ใครอยู่
นี่เขาคงได้แล้วมาอยู่ตรงศาลานั่นน่ะ
อ๋อ
เขาคงได้แล้วมั้งเนาะแล้วก็พูดตรง
ตกลงอยู่คนเดียวพิการอยู่
ๆอยู่คนเดียวจ้ะแต่สองคนพี่น้องดูแลกันอยู่
แล้วเขาเป็นลูกเต้าเหล่าใคร
ลูกของป้าแม่ตายแล้ว
แม่ตายแล้ว
ลูกป้า จ้ะลูกพี่สาวแม่ แม่ตายได้สองปีแล้ว เขาก็หกสิบหกละ
เด็ก อายุหกสิบหกแล้วเหรอ
จ้ะ
แล้วครอบครัวเขาล่ะ
ก็นี่เนี่ย ก็เขามีลูก ลูกติดยาบ้า ไม่ดูแลลูกไม่ดูแล
อ๋อ เวรกรรม แม่ตาย ลูก
รีบไหว้เลย
นี่
รีบไหว้ก่อนเลย
ตัวเองก็มาเป็นซะอีก โอ้ย ชีวิตคนเนาะ อืมนึกว่าไม่มีใคร
มีหนูดูคอยดูอยู่กับพี่เขาพี่เขา
มี อ่าไม่เป็นไรนั่ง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 นั่นแหละไม่เป็นไรนั่งเฉยๆนั่งแบบนั้นแหละเออนั่งเอาสะดวกเขาอะสะดวกไง
ญาติญาติ ค่ะนั่งเฉย นั่งดี หลวงพ่อมา
อ่ามองเห็นไหมตา
ไม่ไม่เห็นค่ะเห็นลางๆว่าจะไม่เห็น แต่เขาเคยชินอยู่บนนี่ไงก็หาข้าวมาไว้ให้เขามากินเอง
ตกลงก็ได้เงินแค่คนพิการกับคนสูงอายุ
ใช่ใช่ค่ะ
เดือนละพันกว่าบาท
ค่ะพันสี่ค่ะ
อ่า อ่าพันสี่
ค่ะ
แล้วทีนี้ บริหารก็ยังไงเงินพันสี่ก็เลี้ยงดูอยู่
ค่ะ
ค่าน้ำ
ค่าน้ำค่าไฟไม่ได้เสียค่ะ
ค่าไฟ ไม่เสีย อืม ก็ก็ให้อยู่ในงบพันกว่าบาทเนี่ยนะดู
หนูก็มันก็คงเกินแล้วล่ะค่ะหลวงพ่อมันหนูก็ดูแลกันอยู่ญาติๆกันทิ้งไม่ได้
อ๋อแล้วแล้วโยมทำอะไรทีนี้
หนูก็อยู่เลี้ยงหลาน <laughs> อยู่อีกบ้านหลังนอกแหละ
นั่นเด็กเลี้ยงหลานแล้วแล้ว
ไม่ได้ทำอะไรทำแค่นั้น
แล้ว รายรับหนูล่ะ
ก็ลูกให้เดือนละสามพันแค่นั้น้
โอ ย
ค่ะ
สามพัน
ค่ะ
อืม อยู่ไปอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ชีวิตตอนนี้มันมันอยู่กับ เลือกไม่ได้แล้ว
ค่ะ
พุทโธบ้างไหมเนี่ยรู้ไหมต้องบอกเขาบ้างพยายาม
หนูหนูเอาข้าวมาให้เขาจบทุกเช้าหนูหนูใส่บาตร
อืม โอ้
ค่ะ
ดี
เขาก็รู้
อืม เอางั้นข้าวสารไว้สัก หกลูกแปดลูกก็ได้ไว้เผื่อได้ทำบุญด้วย อืมแล้วเอาถุงยังชีพมาสองถุงด้วย แล้วให้โยมไปสักสองพันเผื่อไว้จุนเจือเขาด้วยนะ สองพัน
ค่ะค่ะ แล้วไหน
อ่า
อืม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 
เขา
เขาเขานั่นไม่นั่นเขาจะคุยของเขาเรื่อยแหละค่ะ
ตาไม่เห็น
ได้ตาไม่เห็นค่ะ
โอ้
ไม่เห็น
อ่านั่นนั่นนั่น
เป็นใบ้ด้วยค่ะ
เป็นไปเอารับไปสองพันนะเอาไว้จุนเจือกัน เผื่อไว้อ่าจุนเจือกัน
ค่ะ
เอาขนมขนมมีไหมขนม
เป้สองถุง
อ่าไปอันนี้สองถุงถุงถุงยังชีพสองถุง
เอาไม่ถุงนึง
อ่านี่เอาไปให้โยมเขาไปกิน อันนี้ไปวางไว้ เอาไปถุงยังชีพไป ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
ขอบคุณค่ะหลวงพ่อ
เออ แล้วแล้วหูโยมเขาได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน
หูก็ไม่ได้ยิน
ค่ะ
ตาก็ไม่เห็นเอาแล้วสิ
ค่ะ
พูดก็ไม่ได้อีก
ค่ะ
ครบเลย
ครบเลยค่ะ
หัวใจความดันเบาหวานที่บอกมาด้วยกัน
ดีนะเขาไม่ไม่เป็นไรเลยค่ะหลวงพ่อเจ็บปวดก็ไม่
เนี่ย
ถ้าเขาปวดหลังเขาจะบอกว่าปวดหลังปวดหัวหนูก็จะหายามาให้เขากิน
โอ้ตกลงตาไม่เห็น
ไม่เห็นค่ะ
หูไม่ได้ยิน
ค่ะ
แล้วก็เป็นใบ้
ค่ะ อยู่กับยา
เป็นอย่างนี้มานานแค่ไหน
เป็นใบ้เขาเป็นตั้งแต่กำเนิดอะค่ะแต่หูกับตาเขาเป็นตอนเขาคลอดลูกแล้วเพราะเขาโดนข่มขืนพอเมื่อก่อนเนี่ยตาเขาเห็นเขาก็ไปเก็บผัก
อ๋อ
คนเขาข่มขืนในป่า
โอ้ยเวรกรรม
แล้วมีลูก จ้ะ ออกลูกมาก็เป็นอย่างนี้
เวรกรรม
ค่ะ
โดนข่มขืนแล้วพอเกิดลูกก็เป็นอย่างนี้
ค่ะ
แล้วแล้วเด็กล่ะ
ลูกชายเขาก็ออกออกเข้าเข้าในคุกแต่ตอนนี้ออกข้างนอกอยู่ข้างนอกก็แหละแต่ไม่ค่อยมาหาแม่ ติด
คนคนที่ตอนโดนข่มขืนเนี่ยเด็กชาย
ใช่ใช่ลูกชายค่ะ
ทั้งติดยาทั้งติดคุก
ทุกอย่าง
พึ่งไม่ได้เลยเนาะ
ค่ะตอนนี้ก็ไปนู่นอยู่กับกระเทย
เอา กรรมแท้ๆเลย
อาทิตย์หนึ่งจะมาหาแม่ว่าหนูก็ไม่ค่อยเห็นมามั่งไม่มามั่ง
มาก็ไม่ได้ช่วยอะไรใช่ไหม
ไม่มาไม่ไม่เคยช่วยมีแต่มากินแล้วก็ทิ้งชามไว้ให้หนูล้าง
อ่ะไปแล้ว
ค่ะ นะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคน
แบ่งกันนะโยม ถูกข่มขืน แล้วเกิดลูก พอเกิดลูกปั๊บก็กลายมาเป็น เขาเรียกอะไรตาเลยมองไม่เห็น แล้วก็หูไม่ได้ยิน แต่ว่าใบ้ใบ้ใบ้แต่กำเนิดใช่ไหม โดนข่มขืน แล้วพอเกิดลูกคนที่โดนข่มขืนก็กลายมาเป็น ตาไม่เห็นหูไม่ได้ยิน และลูกก็ติดยา ติดคุก ก็ไม่ได้ดูแลแม่มาก็มากินกินของเสร็จก็ทิ้งไว้ให้เขาล้าง เวรกรรม โอ้ของใครของมันจริงๆนี่ก็ช่วยกันดู
ก็ดูแลกัน จ้ะก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เขาแม่เขาเป็นพี่สาวแม่นี่ อันนั้นน้องสะใภ้
เมื่อกี้
ได้แล้วจ้ะชุดหนึ่ง
ข้าวแล้ว ถุงยังชีพได้ยัง
ได้แล้วจ้ะ
เมื่อกี้ก็ฝากไว้สองพันไว้ไว้ช่วยดูแลกัน
จ้ะขอบคุณค่ะ